สวัสดีนะครับผม <laughs>
ตกใจ
เดี๋ยวมาดูเกียร์โฟแข่งกับสิบล้อนะครับ พี่กี้นะครับ ช่างกี้จัดให้โอ้ยพี่เอนี่ก็ได้ เดี๋ยวคอยดูนะว่าใครจะอยู่จะไปนะสำหรับเอ่อเกียร์โฟโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห น้ำเข้าแล้วมั้งเนี่ย
เป็นไรไปสัน
มันเหยียบอันนั้นน่ะ
โอ้ก้อนที่ค่อยดิน
เออเหยียบก้อนอันนี้
โอ้พลาดพลาดพลาด เหยียบเตา
เหยียบเต่า
ดีดีคนไม่เป็นไร
ยังดีไม่ไม่ได้ออกตัวแรงเลยนะแต่ว่ามันเหยียบก้อนอันนั้นพอดีอ่ะ
เออมันปิ้นมันปิ้นหรือเปล่า
อืม น้ำเข้าปะ
ไม่ได้เป็นไรมั้ง
แล้วเสียงอะไรไปดังปกเลยเมื่อกี้อ่ะ
สักเหยียบเตา
เหยียบเต่านะครับ
เหยียบเตา
อืมกะว่าจะดูแล้วก็ดูว่าจะติดเหรอ
จะถ่ายไว้ปะล่ะ
ก็ถ่ายไว้ดิจะไปดูแข่งกับสิบล้ออ่ะ <laughs> ไม่ไม่ได้มีอะไรเสียหายก็มันมันเหยียบเต่านิดเดียว
เหยียบเตา
น้ำเข้าปะ
หันหลังให้พอดีเลย
อืม เดี๋ยวเขาลองดูกันนะว่าจะติดหรือเปล่าโอ้เต่าเป็นเหตุนะครับ
เต่าเป็นเหตุ
โอ้
ผมลงไป
เฮ้ยพี่เอ๊ะมันหนาวนะ เดี๋ยวไปดูก่อนนะครับ เต่าเป็นเหตุ นี่นะครับก้อนนี้นะเมื่อกี้เนี่ยโอ้โห
ก้อนไหนช่างกี้ก้อน
นี่ เหยียบนิดเดียวพลิกเลยอ่ะ
มันแข็งด้วย
มันแข็งอ่ะ
สันเอาลงแอง
หึ เอาลงแอ่งไหม น้ำไม่น่าจะเข้า
แต่ปากปากแต่มันเปียกอยู่
ปากปากเปียก
ถ้านำเข้าขึ้นเลย ไม่ลองดึงอันนั้นดู
เข้าไปเนี่ย
ว่ามันเสียงเป็นไงวะ อุ้ยโมเล่เบี้ยวเลย
เข้า เข้า
เข้าปะ
อะไรเปรียว
เฮ้ยริมหลุดแล้ว
เข้าน้ำเข้า
น้ำเข้า โอ้ไม่ได้ดูเลยนะครับ <laughs> ริมมันหลุดริมมันขาดเลยหรือเปล่า
ริมรวดว่าโมเล่มันเบี้ยว โมเล่เบี้ยว เออน้ำเข้า
น้ำเข้า
ก็ปากแต่มัน ปากแต่มันจุ่มน้ำอะ โมเล่เบี้ยวอ่ะ
อืม ริมหลุดหรือว่า
เยอะ
เยอะเลยแหละ จบด่วน
ไม่ไม่เห็นไหนนี่ฮะ
สัมผัส
ไม่เห็นล้อบังพอดี
โอ้น้ำเข้าเต็มเลยอ่ะ
เข้าเข้า ปากมันเปียก
อืม จะเอาขึ้นยังไงเนี่ย
มันกดปุ่มนั่นไง
โอ้หนูกะว่าจะให้ดูแข่งกับรถเกี่ยว โอ้เต่าเนี่ย อืม มาอีกแล้วเอ๊ะ โอ้ย
ไม่ได้เลยยังต้องเอาขึ้นเลยนะ
มีเครื่องหรือเปล่าทังกี้เนี่ย มีเครื่องอีกปะ
ไม่มีมีตัวเดียวนี่แหละ
โอ้
โอ้น้ำเข้าไปแล้ว
ตัวแรงหมดกันเลยนะครับ
เอ้ย
อ้าว ดึงดึงไหวปะ
มันเหมือนชักเยอะกันเองเลย เฮ้ยเคยถ่ายเอาไส้นี้เหรอไส้นี้เหรอ
อ๋อ ไปเลย
ดูของแรงเลย
น่าจะหนักอยู่นะครับ
ก็มันใหญ่ด้วยมันก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นิ้วอ่ะ
ไม่ใหญ่มันนิดเดียวอ่ะโอ้โห
เตียงจะดัน
แถบนู้นมันนิ่ม
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูในคลิปว่าทำไมถึงมันอันนั้น <laughs> ไปเลย
ไหนนู้นไหน
โอ้ อาทางไหน
ไอ้นู่นยกเสื้อสีส้มยก
อ๋อยกไหวอยู่นะครับ ไปเลย โอ้เดี๋ยวจะคว่ำอีกแล้ว <laughs> เหยียบเตาอ่ะ <laughs> นิดเดียวคว่ำเลยนะครับ โอ้แล้วน้ำเข้า
มันเบี้ยวเลยมาเลย
เออ พลาดเลยพี่ไม่ได้เอาเครื่องมา ไม่ได้เอาเครื่องยองใส่ โอ้ พลาดอย่างแรงเลย ดูอันนี้
อ๋อยังไม่ตัดใช่ไหม
คันนี้ได้ไหมแข่งกับสิบล้อ
เรียบร้อยครับ
โอ้พี่ไม่คุยกับผมเลยอ่ะ
เรากำลังยุ่งอยู่
เหยียบเตาอีก หาคันจะจะแข่งกับสิบล้อนะครับ โอ้สิบล้อวิ่งบนถนนเยอะมาก ผมมองนั่งมองดูเมื่อกี้เนี่ยมันสูสีมากเลยนะครับวิ่งกัน พอๆกับสิบล้อเลยนะครับ อันนี้ของใครพี่เอ ป๋าอ้วนนะ โอ้เฮ้ยเออใช่ใช่ โอ้ไม่ออกตัวโชว์เลยอ่ะ โอ้ วอร์มนะครับวอร์มเครื่อง ไป อ้าวออกตัวโชว์แล้วพี่เอ เอาแล้ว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  ถอยมาหน่อย โอ้ไม่ถอยมาเลยนะครับมาแล้ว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  โอ้โห ที่สุดแห่งความแรงนะครับ แหมสุดยอดจริงเลยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะซูมภาพไปดูวิ่งกับรถยนต์บนถนนนะครับเดี๋ยวขา ขาพี่เขาย้อนกลับมานะครับ เอ้ย โอ้ไม่มีรถวิ่งตีคู่มาสักคันเลยนะครับ อ่า นี่นี่สิบล้อวิ่งไปแล้วพี่จัดไอ้หน่อย <laughs> รถไถวิ่งแข่งกับสิบล้อนะครับ โอ้ยโอ้โหขนาดนี้ผมมาสูสีกับสิบล้อนะครับเนี่ย นี่นะครับที่วิ่งกันอยู่บนถนนนะครับ วิ่งหนีกันไม่ออกเลยนะพอๆกันเลยนะครับ
อย่าง
<laughs> ก็ถือว่าเสียงมันดังโป๊ะนะครับ
มีช็อตพลิกแป๊บเลย
slow motion เลยยัง
อัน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 ไหนนะพี่
นั่นน่ะเราซ่องในรูดิเห็นป่ะ
ข้างในนี่
อ๋อ มูเล่แตกเลยนะครับ โอ้ดังอย่างแรงนะครับ
บางกันไง มันแค่สิบห้าโล
ข้อมันหยุดเหรอหรือว่า
ปกติมันเท่าไหร่สิบแปดเอ๊ะสิบ
มันเบรกมันเบรกกระทันหันใช่ไหมพี่
สิบห้าโลปกติมันเท่าไหร่สิบเจ็ดสิบเจ็ด
อันนี้สิบห้าโลฮะ
นี่ก่อนนี่ก่อน นี่ก่อนผมจะบอกไปให้
ก็ ไม่ได้เจ็บหนักนะครับแค่มูเล่แตกอย่างเดียว เปลี่ยนมูเล่
ที่เนี่ย พอลงที่เบิ้งต้องลูกขึ้นสุดแล้ว
เฮ้ยเอาอีกแล้ว เดี๋ยวรอนะครับ เดี๋ยวรอวิ่งแข่งกับรถยนต์ เฮ้ย เบาๆนะลูกพี่ <laughs> อย่าไปเหยียบเต่าเอาล่ะ โอ้เสียดาย ไม่เจอกับรถ เอ้ยเจอกับรถกระบะมาแล้ว เอากระบะไม่ไหวครับกระบะไวเกินนะครับ เอ้ยกระบะแซงไปก่อนนะครับ ขอดูสิบล้อดีกว่าถ้าสิบล้อจะสูสีมากนะครับ อ่ะเดี๋ยวออกตัวนะครับ พอพอเดี๋ยว ไม่มีรถสวนมาเลย โอ้ย กะว่าจะรอตีเทียบกับสิบล้อไม่มีโอกาสได้ดูเลยนะครับ